สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันในประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากนะคะ จากหัวข้อ สิบ อาชีพหารายได้เสริมหลังเลิกงานค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คือแค่ชื่อหัวข้อก็น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ
เอ อะไรมันทำให้ไอเดียเรื่องหาเงินเพิ่มนอกเวลางานปกติเนี่ยเอ่อมันดึงดูดคนขนาดนั้นคะทำไมคนถึงสนใจเรื่องนี้กันเยอะ
อืม ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจคือไอ้แนวคิดเรื่องอาชีพเสริมหลังเลิกงานเนี่ยนะครับ มันสะท้อนเอ่อความต้องการบางอย่าง หรืออาจจะเป็นแรงผลักดันในสังคมตอนนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงเลยก็ได้นะครับ หรือบางทีก็เป็นความต้องการใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด หรือหาอะไรที่เอ่อเติมเต็มตัวเองนอกเหนือจากงานหลักนะครับ
จริงด้วยค่ะ พอพูดถึงเรื่องเติมเต็มก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ แล้วพอลองนึกถึงประเภทอาชีพเอ่อถึงเราจะไม่ได้ลงรายละเอียดทั้ง สิบ อาชีพเป๊ะๆอะนะคะ แต่พอจะเห็นภาพรวมไหมคะว่ามีแนวแนวไหนบ้าง
อืม เท่าที่เห็นจากหัวข้อหรือจากเทรนด์ทั่วไปนะครับ ก็พอจะเห็นว่ามีทั้งงานที่ต้องใช้เอ่อทักษะดิจิทัลค่อนข้างเยอะ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างพวกขายของออนไลน์ รับเขียนคอนเทนต์ หรือเป็นแอดมินเพจอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช่ครับ การที่อาชีพแนวแนวนี้ถูกยกขึ้นมาเนี่ย มันก็ชี้ให้เห็นชัดเลยว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ นี่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับ ในการสร้างช่องทางรายได้ใหม่
คือใครมีทักษะด้านนี้ก็เหมือนมีแต้มต่อเลย
ๆ ใช่ครับ ใครมีทักษะเรื่องเทคโนโลยี การตลาดออนไลน์ การสื่อสารอะไรพวกเนี้ยก็คือสามารถเปลี่ยน skill ตรงนั้นน่ะให้เป็นเงินได้นอกเวลางานหลักไปเลย
อือฮึแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้มีแค่งานออนไลน์อย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนจะยังมีอาชีพที่เอ่อเน้นการลงแรงหรือว่าการบริการโดยตรงอยู่ด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องยังมีอยู่แน่นอน
อย่างพวกรับจ้างสอนพิเศษตามบ้านหรือแบบงานฝีมือทำขายอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นความหลากหลายของโอกาสนะครับ คือมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกออนไลน์เท่านั้น
ค่ะ
มันก็ยังมีพื้นที่สำหรับทักษะเอ่อที่อาจจะดั้งเดิมหน่อย หรืองานบริการที่เน้นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนจริง
เหมือนเป็นทางเลือกให้คนที่อาจจะไม่ได้ถนัดเทคโนโลยีมากนัก แต่ว่ามีทักษะเฉพาะทางอื่น ๆ หรือว่าชอบงานบริการมากกว่า
ๆ ใช่เลยครับ เพียงแต่ว่าเอ่อกลุ่มนี้อาจจะต้องบริหารจัดการเวลาแล้วก็พลังงานให้ดีเป็นพิเศษหน่อย เพราะมันคือการทำงานเพิ่มจากงานประจำจริง
อืม ก็น่าจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับแน่นอนครับ
นั่นก็หมายความว่าไอ้แหล่งข้อมูลหรือหัวข้อที่เรากำลังดูเนี่ย มันไม่ใช่แค่ให้ไอเดียอาชีพเฉยๆนะคะ
ครับ
แต่มันเหมือนกำลังสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นคือ การปรับตัวของคนในยุคนี้ที่แบบว่ามองหาความยืดหยุ่นมากขึ้น ช่องทางรายได้ที่หลากหลายขึ้น
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะมาจากทักษะดิจิตอลหรือทักษะเฉพาะตัวด้านอื่น ๆ ก็ตาม
ถูกครับ คือประเด็นสำคัญที่ได้จากการดูแนวคิดเรื่องอาชีพเสริมพวกนี้นะครับ คือการตระหนักถึงเอ่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน แล้วก็ การสร้างรายได้ในปัจจุบัน
ค่ะ
ที่มันไม่ได้ผูกติดกับงานประจำแค่อย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว
อืม มันเปิดโอกาสมากขึ้น
ครับ เปิดโอกาสให้คนเยอะขึ้นจริง ๆ แต่เอ่อมันก็มาพร้อมกับความท้าทายเรื่องการจัดสรรเวลาพลังงานอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นี้แหละครับ
ค่ะ สรุปแล้วก็คือว่าแนวคิดเรื่องอาชีพเสริมหลังเลิกงานที่เราเห็นจากหัวข้อนี้นะคะ มันชี้ให้เห็นถึงเทรนด์สำคัญสำคัญเลย ทั้งการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล
ครับ
แล้วก็การมองหาความยืดหยุ่นในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งก็นับว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับหลาย ๆ คนในยุคนี้เลยนะคะ
ครับผม แล้วก็เอ่อแม้ว่าการมีรายได้เพิ่มมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อันนี้แน่นอน
ค่ะ
แต่ผมว่าคำถามสำคัญที่น่าจะเกิดขึ้นตามมา หลังจากที่เราเห็นไอเดียอาชีพเสริมพวกนี้แล้วเนี่ยก็คือ
คืออะไรคะ
คือจุดสมดุลนะครับ มันอยู่ตรงไหนกันแน่
อ๋อ หมายถึงสมดุลระหว่าง
ใช่ครับระหว่างความทุ่มเทให้กับงานหลัก งานเสริม แล้วก็เรื่องสุขภาพเวลาส่วนตัวของเราที่มันก็มีจำกัดอยู่เท่าเดิมนี่แหละครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ไอ้การที่เราได้เงินเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเอ่อมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ต้องแลกไปจริง ๆ หรือเปล่า
นั่นสินะคะ
ครับ อันนี้ผมว่าเป็นโจทย์ที่เอ่อน่าสนใจให้แต่ละคนเก็บไปคิดต่อยอดกันเองจากแนวคิดนี้ได้เลยนะครับ